ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของแม่ไลค่ะพี่น้อง แม่ไลงวดหว่างหนึ่งหั้นกะเข้าที่ 1661 ค่ะพี่น้อง 1661 นะคะ กะงวดนี้งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 นะคะ แม่ไลเพิ่นก็ได้เสี่ยงเลขแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาเลขมาเสี่ยงแล้วนะคะ เพิ่นเอามาสามตัวพี่น้อง สามตัว เลขสองตัว สามหางนะคะ เพิ่นมาเสี่ยงนะคะ เพิ่นฝันดีค่ะพี่น้อง ฝันได้กองข้าว ฝันได้ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นขอเน้นสองหางนี่ จะเป็นตัวใดนั้น เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ไล โอ้ยเนาะ เลขเจ้ากะเข้าอยู่ เข้าเป็น เฮาลงเป็น 1616 เพิ่นกลับเอาอยู่ดอก เอฟซีนั่นเพิ่นฮู้จักอยู่ดอก
กลับเอาคือเฮานี่แหละ โอ๊ย แต่เฮาก็ยังกลับ
นี่เด้อค่ะ เลขแม่เพิ่นเข้าที่ 1661 นะคะ นี่แม่ อัน 6116 มันมาจังใดน่ะนา
โอ้ 6116 กัน ไปลำนี่ละพ่อ ลูกชายไปลำเฮือนนี่ นี่เฮือนหลานนี่
จ้า จ้า
นี่เฮือนหลัง
ที่บอกเป็น
เพิ่นก็บอกจังซี่
โอ้ เพิ่นใส่มือ ใส่ภาษามือ
เพิ่นใส่มือ ใส่ภาษา
เฮาก็เลยตี
เออ บัดนี้ก็ 61 เทื่อสองก็เฮ็ดจังซี่
ก็เลยตี 16
ก็เลยตี 15 16 มันก็เป็น 6 เลยนะนี่เนาะ ก็เลยมาตีเป็น 16 นะ
ปาด แน่นอนอยู่ดีเนาะ เพิ่นไป เพิ่นเอาอีกบ่
เอาแล้ว
ติ
ก็ยังว่าเสี่ยงเบิ่งนี่ เพิ่นว่าจังซี่ มาลำหลานชาย มื้อนั้นลำสองคนควบกันเนาะ
จ้า
อันหลานชายนี่ผัดอันย่าปู่กับย่าพ่อพ่อใหญ่นี่ล่ะ เพิ่นมาว่ามาเบิ่งหลานชายเพิ่นเป็นหมอปัวคนเลี้ยงย่า ย่าเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นมาเลยเพิ่นว่ากะยามสิเมือเพิ่นบอกหลานชายเพิ่นขับรถหกล้อเมือส่ง รถหกล้อคันนี้ผัด 813695 รถคันนี้
ให้รถหกล้อคันนี้เมือส่ง
ให้ขับรถหกล้อไปส่ง ก็สิรถลาวตัว รถหกล้อลาวเนาะ
813 หยังก็พอแม่
3695
3695 ปาด 69 ออกงวดก่อนนี่ อันนี้มันสิ นี่คือเลขรถหกล้อแม่นบ่
รถหกล้อนี่ นี่ทะเบียนรถหกล้อ
ทะเบียน
อันล้อมันก็ 825
ทะเบียนหกล้อ
เออ ทะเบียนหกล้อ
เลขล้อบ่
เลขล้อมันก็ 825
825
เพิ่นว่าเพิ่นจำสองเทื่อสามเทื่อดิ
ติ
อันมาอันขับรถหกล้อไปส่งอันย่าเด้อ ย่ามาหลาย ยามมาพากันย่างมา <coughs> ยามเมือสิให้อันหลานชายเอารถหกล้อไปส่ง
จ้า คือเพิ่นมาลำสองเฮียน ลำเฮียนนี่ เพิ่นเลยซื่อ
เออ เพิ่น
คือวังหนึ่งหันแม่นบ่แม่
แม่น
นี่คือเพิ่นย้ำด้วยตัวเลขแม่นบ่
ย้ำ มันก็สิย้ำตัวเลขตัว
บ่ได้บอกใบ้คืองวดก่อน
บ่ได้บอกจังซั่น มีแต่ว่า อย่าลืมเอาหกล้อมาส่ง เอาหกล้อมาส่งย่า ส่งย่า บอกสองเทื่อ
ฟังเอาพี่น้อง บอกเลย
ก็เลยเอาไปเสื่องมันกับผันว่าเพิ่นนั่น เอากองข้าวไปห้อยไว้ เอามาห้อยไว้เลย มันแดงเป็นตูม อันกองข้าวสองหน่วยเนาะ อยู่ต้นไม้นี่ อยู่นาใกล้ๆ นี่ บัดนี้ก็เลยอันพ่อใหญ่เรียนนี่ ผู้เพิ่นตาย เพิ่นว่า มา มา มายาย ข้อยจะเอาให้ ข้อยจะเอาให้ เป็นคลังมดแดงส่ำกะตานี่ ค่ะ เอาลงมาถึงไข่มดแดง เอามาลงทาง มาถึงกองข้าว
อ๋อ
ผู้หนึ่งผัดอันผู้พี่ชายนี่ผัดยืนอยู่หั่นเหลียวเบิ่ง ผัดกำหำเบี้ยงหนึ่งผัดเป็นไข่ออกมา ข้างหนึ่งแดงจึ้งขึงส่ำไข่ไส้กรอกนี่ยังว่า คือฝันอย่างซั่นๆ
คือฝันจังซั่นว่าติ กำหำ
กำหำ กำข้างเดียวดิ
กำข้างเดียว
จ่งไว้ จ่งไว้ข้างหนึ่ง จ่งไว้ข้างหนึ่ง ผัดอันส่ำไข่กอกเลยแดงจึ้งขึงงามงาม เมื่อคืนวานนี่
กำค่ะ
เออ 90 ดิ ยายก็ตี 90 ดิ
กำกับ
กำกับเก้าเนาะ ไข่กับอันศูนย์เลยดิ มดแดงนี่มันก็เป็นศูนย์แล้วแหละ มันอยู่เทิง มันนี่เอาลงมาตาราง ค้อนมาฮอดบ้านพี้ดิ ค้อนมาดิ
ค่ะ
อันพ่อใหญ่ผู้ตาย
ฝันดีอยู่ดิ
เออ บัดนี้พ่อใหญ่กันก็ตายแล้ว ตายก็เป็นศูนย์นะ เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ
ค่ะ
อายุ 70 80 แล้ว
แม่เอาตัวใดมาเสี่ยงก่อนตัวนี้
เอาอันตัวนี้ละบ่ เอา 90 กับอัน 20 กับอัน 50 หยังวะ กำมันก็นั่นเลยเนาะ
ก็กำมันก็ซ้ำบอกว่า นี่แล้ว 90 50
ยืนนี่ ยืนกำอันไข่หำเบี้ยงซ้าย เบี้ยงขวานี่ปาไว้ เห็นไข่ซ้ำยาวซ้ำไส้กรอกนี่ว่างามงาม มื้อวานนี่ไปวัดก็ไปใส่ปันหมู่พังอยู่ เขาเจ้าก็ตีคือกันอยู่
กองข้าวก็สองหน่วย
เออ กองข้าวสองหน่วยห้อยไว้ง่าไม้ บัดนี้มดแดงมันมาตูมแดงเจิ้งเฮิง มดแดงใหญ่นั่น บัดนี้มันพ่อใหญ่ผู้ตายเลยว่า มายาย ข้อยสิเอาให้
กองก็
ว่าซั่น ก็อยู่คนละภาคหัวนี่เนาะ เฮือน อันพ่อใหญ่ตายนี่ มา มา ข้อยสิเอาให้ ว่าซั่น เพิ่นนุ่งโสงอันขากลางสีดำ
ค่ะ
มา มา ข้อยสิเอาให้ เพิ่นก็เลยเอาลงมาถึงไข่มดแดง ถึงกองข้าว
เอาลงมาให้
เอาลงมาให้
แม่แม่นบ่
เจ้าเอาบ่ได้ดอกยาย เจ้าเอาอยู่บ่ถึงดอก ข้อยสิเอาให้ ว่าซั่น ลาวว่า
เพราะว่าแม่เสี่ยงเลขซุมนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าหมุนหัวแม่ เอาหมุนหัวไว้ ก็เลยคือยังฝันดีแท้ซั่นนี่ คือยังฝันแนวนี้ซั่นนี่เดี๋ยวนี้
สามตัวนี้คือสามตัวเสี่ยงแม่นบ่ ซ้ำเสี่ยงล่ะเนาะ
ซ้ำเสี่ยงอะไร เขียนไว้หัวบ่นอนนั่น
แต่ว่าอันที่เพิ่นมาลำเทียม หมอลำเทียมน่ะเนาะ ผู้ปัวคน
เออ อันนี้เลขรถดอกนี่นี่
เป็นเลขรถ ย้ำแต่เลขรถ
บัดนี้มื้อคืนนี้อันมื้อดับ อันลูกไผ่อันเอาอยู่กับเต่าอะ เห็นห้าตัวเดียว มันก็สิเป็น 59 คือเก่าแล้วบ่
เห็นห้าตัวเดียว
เห็นห้าตัวเดียว งามงาม
ห้าก็เอาศูนย์ใส่เท่านั้นแหล้ว คันบ่ห้าเก้า คันบ่เก้าห้า
ก็เก้าเด้ดิ เต่ามันก็เก้าเด้ดิ
เต่า เต่าก็เก้า
59 คือกันกับเลขรถดิ
มันเข้ากับเลขรถเลยนี่
เข้ากับเลขรถดิล่ะ
คัน 50 ก็เข้ากับแม่เวียงแล้ว
ยังว่า
จ้า ก็เลย มันบ่ต้องไปตีตัวใด
บ่ บ่ตี เอาซุมนี้แหละ
เอาซุมนี้ตัว
เขาว่าเก้า มันมาเก้าเว้ย เลขก็ได้ มานั่นมา
กำหำมันก็เก้าอยู่แล้ว กำก็เก้า หำก็
กำข้างซ้ายนี่แหละ
คันสิว่า
กำข้างขวานี่ปาไว้
หำเป็นห้าก็ 95 เท่านั้นแหล้ว 95 นี่ตัดออก
คนก็หา คนก็นำหาอยู่แล้ว เป็นผู้ชายเนาะ
หำเป็นไข่ก็ศูนย์
เออ เป็นไข่ดิ ก็ได้ ยายได้ตีเอา 90 50
ค่ะ เอาไปเสี่ยงกับผันฝันดี
เออ กับผันแนวนี้ จักดีบ่ดีแล้ว ผันแนวนี้แหละ คือ
เอาก็ดีตัว
ใส่ความผันผันทางนี่แหละ กอง
ได้ไข่มดแดง
คือไข่มดแดงก็ โอ้ย เป็นตาสะออน เป็นตะกูนอยู่เลยว่า โอ้ย ฮังนี่ถามมาเอาอีกเฮา ว่าซั่น ความคิดนั่น เอาไปฮังเดียวนี่ก่อน ว่าซั่น
กองข้าวสองหน่วยแม่นบ่แม่
กองข้าวสองหน่วย
เฮาสิบ่ตี 92 อีกติแม่
ยังว่า
เนาะ อันนี้ตีเอาเด้อนี่เด้อ
เอาลงไปก็ให้เพิ่นนั่น เพิ่นมักจังซื้อตัว
กองข้าวสองหน่วย หน่วยแม่ 92 เด้อ กองก็เก้า สองหน่วยก็สองหน่วยอยู่แล้วแม่ ตีเอา
ก็ยังผันจังซี่ซั่นนี่เดี๋ยวนี้
คันฝันคิวคือเก่าก็แม่นเข้าละแม่
ยังว่า
เลขที่แม่เสี่ยง
คันคือว่าหันนั่น คันคือว่าหันนั่น ฝันว่าอันไปเอาสินมีเฮือนเขามานั่น
แม่มันก็เข้า 16
นั่นละบ่
61 ของแม่
นั่นละบ่ ก็เสี่ยงเลขตัวนี้ละบ่
อันนี้เฮาก็ได้กองข้าวอยู่แม่ เพิ่นเอากองข้าวลงมาให้แม่อยู่
แม่ หันก็ถืกทั้งล่างทั้งบนเนาะ
เออ แม่ก็ถืกอยู่ ว่างหัน ว่างหนึ่งหันก็เข้าที่ 1661 คนเฮา เฮาก็ต้องกลับเลขอยู่แล้วแต่คันบ่กลับมันตับแตก
กลับอยู่แล้ว เออ อันเขาเจ้ากลับอยู่แล้ว เรื่องกลับนั่น
แล้วก็กลับหัวลงนำเด้อพี่น้อง
อันอยู่นี่เพิ่นก็บอกให้กลับหัวคือกันเมื่อกี้
เก้าน่ะมันก็ต้องเป็นหกอยู่แล้ว
เออ อันหมู่ข่อยว่ามันเป็น 15 ติทีแรกเนาะ บ่ ให้พระเจ้ากลับหัวลง เขายังมาซี้กันอีกจังซี่เนาะ ไปพากันตี 16
ค่ะ ความฝันแม่ก็มีส่ำนี้เนาะ
ส่ำนี้แหละ
กับคือเพิ่นให้มาเนาะ ผู้เพิ่นปัวคนให้มา คืองวดว่างหัน เพิ่นให้มาเป็นปัญหา
ของลูกชาย
บัดนี้เป็นของลูกชายแม่
เบิ่งทะเบียนรถเจ้าของกัน ตัวนี้แหละมั้ง เห็นบ่
813 695 ให้เพิ่นตัดเล่นเอาเด้อพี่น้อง 813 หรือว่า 695 ซื้อสามตัว
มันก็
ตัดเล่นเอา มัน สับหน้าสับหลังเอา
8 นี่มันก็อยู่พี้เนาะ เขาก็เฮ็ดจังซี่แล้วก็มา 3695
มันก็อาจจะเป็น 95 นี่ละ คิดว่า ตัดเอาเด้อพี่น้อง เลขล้อเพิ่น เพิ่นก็กันไว้เนาะ ตัวนี้เนาะ 825 เนาะ กันเลขล้อไว้
อันนี้ ล้อมันดอก อันนี้นี่ล้อ
จ้า มัน เลขล้อมัน เลขล้อรถ เลขล้อรถหกล้อ บาดนี้แม่มักตัวใดคะ แม่เสี่ยง
เสี่ยงก็สิมักซุมนี้ตัว
มักตัวเสี่ยงเหรอเนาะเพราะว่ามักตัวเสี่ยง
เออ
ฝันดีไหม
ตัวนี้ก็มักอยู่ ตัวอันเลขรถท้ายรถนี่
แต่อันมักคักๆ นี่ดอก
เออ มักคักก็ซุมนั่นแหละ
เพิ่นทุนหน่อยนี่
เฮาก็เน้นซุมนี้แหละวะ
เน้นสองหางเนาะแม่เนาะ
เออ เออ เน้นสองหาง เพิ่นมักก็ซื้อ บ่มักแล้วก็บ่ซื้อแหละ
จ้ะ เฮาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดคือกันเนาะ
บ่แล้ว ให้เพิ่นเลือกซื้อเอาตัว
ก็อัน
ให้มันเข้าคือเก่าหั่นตัว
จ้ะ อันนี้คือเลขเสี่ยงของแม่ และก็เลขของผู้เพิ่นเคยให้ 16 หว่างหนึ่งหันเนาะค่ะเนาะ
ก็ทีมเดียวกันเพิ่นเนาะ
จ้ะ ก็มีแค่นี้เนาะ ของแม่เนาะ
มีแค่นี้
จ้ะ
แต่เบิ่งงวด
เน้นๆ สุดท้าย สอง จ้ะ เน้นๆ 2 หางพี่น้อง มีแค่นี้นะคะ เลขแม่ก็เลยนะคะ
แต่เบิ่งอีกงวดอันโค้งสุดท้าย
ค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่นะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ ทางช่องนะคะ
เฮงๆ ปังๆ ให้เข้าคือเก่านะบ่
ค่ะ เนาะ ให้เข้าคือเก่า แล้วก็เอฟซีผู้ใดได้นำแม่ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่แหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อจะให้ได้ผู้เฒ่าไปวัดไปวาเนาะค่ะ ไปได้ไปทำบุญ
แม่ก็ไปทำบุญซุมื้อ
ทำทานนำเพิ่นนะคะ พี่น้อง โชคหมานกะคิดฮอดแม่แหน่เด้อค่ะ อ่ะ นี่กะของแม่ไลในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 นะคะ เลขหมอลำธรรมเทียมที่เพิ่นปัวคนพี่น้อง งวดก่อนเพิ่นยกมือขึ้นนะคะ งวดนี้เพิ่นบอกย้ำเลขทะเบียนรถหกล้อคันนี้
หัวหน้า
813695 นะคะพี่น้อง ส่วนเลขล้อก็คือ 825 นะคะพี่น้อง ให้พี่น้องตัดเล่นเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอา แม่ไลเพิ่นเอาเลขมาเสี่ยงนะคะ เพิ่นได้มา 90 20 50 เพิ่นมาฝันย้ำอีกค่ะพี่น้อง เพิ่นมาฝันย้ำอีกว่า เพิ่นสิไปเอา
กองข้าว
กองข้าวกับไข่มดแดงนะพี่น้อง เลยมีคนเอาลงมาให้เพิ่น เพิ่นก็เลยได้อยู่นะคะพี่น้อง กะส่ำว่าเพิ่นเสี่ยงหรือว่ามันจะเข้าแล้ว 90 20 50 นะคะพี่น้อง เพิ่นเน้นๆ ให้ก็คือ 90 50 นะคะ ส่วนเพิ่นก็เลยว่าอ้ายเพิ่นมานั่งมายืนกำหำพี่น้อง
ปาไว้ไข่หนึ่ง
กำหำ ปาไว้ไข่หนึ่งพะนะ ปาหำ
ข้างหนึ่ง ปาไว้ข้างหนึ่ง
กำไว้ข้างหนึ่ง
ตายแล้วผู้ตาย ผู้นั้นตาย
ผู้นั้นตายแล้ว
พ่อใหญ่ใบนั่นล่ะ
เพิ่นก็เลยตี 92 อีกค่ะพี่น้อง ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอาก็ขอให้โชคโชคหมานๆ กับแม่ไลในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 นะคะ ฝากเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ